เอาละครับในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ ใบบวกใช่ไหมราคามาดีนะครับ ผมเลยอยากรู้ว่าถ้าเราเอาไปย่อยเนี่ย คือตอนเนี้ย คือปกติผมจะขายไงไอใบบวกตัวเนี้ยนะครับ ใบบวก skill ตัวเนี้ย ผมจะขาย แต่วันเนี้ยผมจะมาลองดูว่า ถ้าผมไม่ขายแล้วผมเอามาตีบวก skill แล้วเอาไปย่อยเนี่ย จะจะได้คุ้มไหมเออ เดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดก่อนละกันนะครับปึ๊บ อ่ะ skill นะครับ เนี่ยจะอยู่ประมาณอู้เจ็ดพันสามถ้าเราขายเจ็ดพันสาม เรามีอยู่ประมาณแปดสิบใบ จริงๆประมาณร้อยใบ ถ้าร้อยใบก็ประมาณ เจ็ดแสนป่ะเจ็ดแสนสามนะครับ อันนี้ผมจะลองตีบวก อันนี้จะรวมเป็นประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมลองคำนวณดูก่อน จริงๆมันก็โดนหักภาษีแหละ จะโดนหักภาษีถ้าเราตั้งร้านขายครับ เป็นแปดสิบสี่คูณ เอ้ยไม่ใช่บวกสามสิบเอ็ด คูณเอ่อเท่าไหร่นะ ประมาณ มันจะโดนภาษีถ้าเรา มีร้านนี่ก็จะประมาณ อ่ะเจ็ดพันนะ เราจะได้ประมาณแปดแสนครับ ประมาณแปดแสนนะ ทีเนี้ยผมจะมาทำการลองย่อย skill ตัว ตัวนี้ดูนะครับว่า จะคุ้มไหมนะครับ คือช่วงเนี้ย ใบตีบวกเนาะ เหมือนใบตีบวกราคาขึ้นอยู่นะ พวกใบตีบวกทั้งหลายครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ ราคา ขึ้นหรือเปล่าวะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วเรามาดูราคาตีบวกนะ ใบไฮ เดนเจอร์ unique ครับ ประมาณนี้ rare โอ้แต่ใบ legend ร่วงเนาะราคาร่วงครับ สเปสเปเนี่ยน่าจะราคาดีสุดละ อันทัดโอ้โหอันทัด เรามาดูวิญญาณดีกว่าทีนี้ คือเราต้องได้วิญญาณ ถ้าประมาณแปดแสนใช่ไหมเราต้องได้ เว้ยนี่ขึ้นนะเนี่ย power ขึ้นนะครับ unit สเปแต่ก่อนมันอะไรเท่าไหร่วะ ผมไม่ได้เข้ามายุ่งตลาดอันนี้นานแล้วครับ ไม่ได้เข้ามาดูตลาดที่นานแล้ว เออ legend legend ขึ้นมา สอง เอ็ม ราคา M ตกด้วยครับตอนนี้ เลยว่าจะลองหาอะไรทำดูนะ legend อยู่เอยอันทัดอยู่ที่ สาม เอ็ม legend อยู่ สอง เอ็ม แต่ก่อนมันอันละ M เลยไม่ใช่สปี ไม่อันละ M ก็แปดแสนตอนนี้ลงครับ อันนี้มันเคยลงไปประมาณแสนกว่าปะ power อะ ตอนนี้ขึ้นมาสองแสนแล้วครับ อืม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองดูครับโดยการที่ ผมจะเอา skill อันนี้แหละผมจะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าอันนะครับ ทีเนี้ยเผื่อใครที่แบบไม่รู้จะซื้อ skill ยังไงครับ มาที่ shop ครับมาที่ skill แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น street นะ ก็ถ้าคำนวณ skill ผมว่ามันจะได้ประมาณ ไม่รู้ว่าซื้อกี่ skill อะ น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบถึงไหมอันเนี้ย เอออันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าจะคำนวณจริงอ่ะมันต้องคำนวณตัวนี้ด้วยเพราะหนึ่ง skill มันซื้อถูกสุดแหละห้าพัน ห้าพันเซน ค่าตีบวกอีก ต้นทุนเมื่อกี้เท่าไหร่ครับแปดแสนประมาณแปดแสนสามใช่ไหมแปดแสนสาม แปดแสนสามหมื่นเซน เอ้ยไม่ใช่แปดแสนสามแปดหมื่น ห้าพันเซนนะครับ แปดหมื่นห้าพันเซนนะแล้วทีนี้ ไม่ใช่แปดหมื่นแปดแสนห้า พันเซน หรือประมาณแปดแสนห้าพันเซนครับแล้วก็ ซื้อ skill อันนี้อีก อันนี้แล้วแต่จะบวกนะว่าจะบวก ไหนผมผมบวกสักบวกหนึ่งบวกสองแล้วกัน อ่าแต่ของผมมันมี skill นี่ไง ผมทำ quest ไว้นานละ อืม <laughs> ผมทำ quest ไว้นานแล้วเนี่ย ผมก็เลยได้ skill กล่อง skill ฟรีเออ ผมได้กล่อง skill ฟรีครับนี่ เรามาดูดีกว่าผมต้องใช้กี่ skill นะครับผมจะบวกสักบวกหนึ่งบวกสองอ่ะแล้วแต่ ถ้าบวกไม่ขึ้นก็เอาบวกหนึ่งพอแล้วกันนะครับ มาหนึ่ง ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนพวกวิญญาณพวกอะไรผมเก็บก่อนนะ ผมเก็บพวกวิญญาณทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมาดูว่า จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บ ผมก็ไม่ได้ย่อยนานแล้วนะส่วนมากผมก็ย่อย เดือนละครั้งอ่ะแต่ช่วงนี้ขายอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ย่อยเลย ไอ้ใบ skill อ่ะ อืมก็แต่ก่อนปกติย่อยผมก็จะทำคลิปแหละ ว่าช่วงนี้ขุดก็ไม่ค่อยได้นี่แหละขุดไม่ได้นี่แหละครับ ขุดไม่ได้ skill บวกเจ็ดบวกแปดแล้วนะไม่ได้แล้วนะ ถ้าจะได้คือเปิดไข่แต่ว่าเปิดไข่ก็อัตรายากครับ อ่ะอันนี้ผมเปิดนี่ก่อน ก็ถ้าซื้อครับก็บวกต้นทุนไปอีกนะ ผมประมาณแปดตีประมาณสักแปดแสนห้าพัน เออ ลงทุนทั้งหมดเนี่ยคืออันนี้คือแปดแสนห้าพันนะ ถึงอันนี้มันจะตีบวกหมายความว่ามันไม่ได้ใช้ แต่ซื้อขายไม่ได้ก็เถอะอืม ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณแปดแสนห้าพันครับ ประมาณนี้ อ่ะเราลองดูครับ เราดูว่าเดี๋ยวจะจะลองสักบวกสองแล้วกัน ถ้าเอาสองไปหารร้อยสิบห้าจะได้กี่ skill คือบางทีมัน skill มันตีบวกไม่ติด เออ อ่ะ เอาเดี๋ยวเราลองดูนะ หนึ่งร้อยสิบห้า อันครับ หารสอง อุ้ย ได้ประมาณ ห้าสิบ แปดหรือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด skill จริงไหมเนี่ย ห้าสิบเจ็ด skill ถ้าสมมติเมื่อกี้เราไปซื้อตัวนี้ โอ้ อันนี้คิดกันดีๆเด้อ ของผมไม่ได้ skill ฟรีไง ถ้าซื้ออันนี้ปุ๊บใช่ป่ะ เอาว่าแบบต้นทุนเลย มีอยู่แล้วแปดแสนห้าพัน แปดแสนห้าพัน เออ บวกอีกประมาณ อ่า สักเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ห้าสิบเจ็ด skill คูณ ห้าพัน ประมาณอีกสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บวกกับแปด ประมาณ M ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งจุดหนึ่ง M อันนี้ยังไม่รวมค่าตีบวกนะ มันจะมีค่าตีบวกอีก เรามาลองดูว่า รอบเนี้ยจะได้กำไรหรือขาดทุน เออ ถ้าได้จริงๆ ถ้าได้ power ผมว่าก็กำไรแล้วแหละ เออ สัก สักกี่อันดี อ่ะ ลองดูนะ เดี๋ยวผมลองนะครับ นี่ก็ไม่รู้จะกำไรหรือขาดทุน ช่วงนี้แบบใบบวกกำลังมาแรงไง จริงๆเก็บไว้เผื่อแบบมีเซตใหม่ๆเข้ามาเนาะ นี่ผมก็เก็บไว้ครับ จริงๆก็จะไปตีบวกกันแหละ แต่ว่าก็ดูก่อนแล้วกัน อันไหนที่ซื้ออร้อยได้ผมก็ซื้อเลย เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนของไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอดันใหม่ๆมา ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิด เปิด skill ก่อน ตอนนี้มีเกียร์ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ อันนี้ประมาณยี่สิบป่ะ ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้ เอาเป็นว่าเต็มสองช่องก็พอละ ที่เหลือเท่าไหร่ว่ากันครับ ไป เต็มสองช่อง ผมเปิดประมาณสี่สิบ skill นะ เราจะย่อยสี่สิบ skill เปิดครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ ก็คือ ดูก่อนแล้วกัน ไป กี่ skill ละ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ ไปครับ ถ้าใครมีต้นทุนจริงๆ ซื้อ skill อะไรมาบวกมันก็ได้แหละ เออมันไม่ <laughs> ซื้อ skill อะไรบวกก็ได้แหละ แต่ street ก็ อันละห้าพันใช่ไหมห้าพันเซนอ่ะ เออ ผมก็ประมาณนี้ครับ ผมได้ฟรีไงผมยังไม่ได้ ใช้จริงๆไปทำ quest ก็ได้นะ quest อยู่ ไอ้พวกเนี้ย เผื่อใครเพิ่งเล่นใหม่เพิ่งเล่นใหม่ผมไม่แต่ว่าผมไม่ได้ทำนานเลยอันนี้ผมทำตั้งแต่ แต่ก่อนดันเก่าๆพวกเนี้ยคุ้มอ่ะ เออนะ รับ quest รายวันก็ได้ครับปึ๊บรับ quest มันจะมีเนี่ยกล่องพวกนี้ให้เห็นปะ กล่องพวกนี้ให้ รับรับไปตีเฮดโรสสาม รับ วี สามอะไรเงี้ยแต่ก่อนผมทำไงแต่ทุกวันนี้ ลงเกมมันคุ้มกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเลย <laughs> มันก็ยังเหลือกล่องไว้อะไรมาเนี่ย เออ แต่กล่องเยอะอยู่นะครับ ก็มาลองทำดูแล้วกันว่าย่อยช่วงนี้คุ้มไหม ก็ไม่ได้ย่อยของนานแล้วด้วย อาจจะขายใบบวกอะไรเงี้ยเอาใบบวกมาขาย โอเคครบแล้วครับน่าจะเกินแล้วด้วย เกินด้วยซ้ำเออ อ่ะเราไปลองตีบวกครับ อ่า skill เพราะตีบวกมัน เอ้ยเดี๋ยว เราใช้ skill บวกที่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ก่อนแล้วกัน ไอ energy เลยนะครั้งละหนึ่งครับ ผมจะบวกไปสักสองแล้วกัน อันนี้ติดก็สบายใจ เรามาดูว่า จะคุ้มไม่คุ้มฮะ <laughs> อ่ะอันนี้ ต้องดูดีๆนะเผื่อบางทีเราไปกด skill ผิดมานี่ฮาเลยนะ เออไปย่อยไปไปบวก skill ที่เตะกันนั้นเรามาลดขั้นมานี่บันเทิงนะ ดูดีๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อคุณตาลาย ดู skill ดีๆเด้อ อ่ะผมจะย่อยให้หมดเลยแล้วกัน ตีบวกก่อน ก็เอาหมดนี่แหละหมดทั้งหมดเออบวกสองไม่รู้มันได้เท่าไหร่ แต่ต้นทุนก็ประมาณ เอ็ม หนึ่งอันเนี้ยต้นทุนประมาณ เอ็ม หนึ่งนะครับ ก็บวกลบกันเอาแล้วกัน ผมว่าต้นทุนประมาณ เอ็ม หนึ่ง ต้องได้มากกว่า หนึ่ง เอ็ม นะครับ ทั้งหมดที่ผมลงทุนประมาณ เอ็ม หนึ่ง อ่าจะงอมไหม <laughs> จะซึมกลับไปหรือเปล่า บวกไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครมี skill บวกเหมือนผมก็แค่ค่าตีบวกกับค่านี้แหละบวกไป ประมาณ ประมาณแปดแสนมั้งน่าจะประมาณแปดแสนซินอะประมาณเนี้ย ตีบวกไป เพราะว่า skill ละสามอ่าประมาณสามพัน skill ประมาณละ skill ละสามพัน skill ประมาณสามพันเพราะว่าหนึ่งมัน skill บวกหนึ่งมันพันหนึ่งใช่ปะล่ะ บวกสองมันสองพัน ครับประมาณ นี่ถ้าใครมี skill ดองไว้โอ้เยอะมากนะผมว่ายิ่งดีนะ ใบบวกเงี้ยใบบวกเอย skill เอยเงี้ย เออเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใคร <laughs> อยากจะลอง หาที่ทำ หรือเป็นสายที่แบบแน่มันจะมีอย่างเงี้ย คือมันจะบวกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้เราเสียเงินนะครับ มันไม่บวกมันได้บวกสองให้อย่างเงี้ยบวกสองยากก็มีนะครับไม่ใช่ว่า บวกสองง่าย เออติดตลอดไม่ใช่นะ <laughs> มันดี นี่ไม่ติดด้วยอย่างเงี้ย อ่ะ อ่าไป อีกเท่าไหร่ เราก็ย่อยไป เนี่ย ใช่ย่อยเราต้องบวกไปไป ปึ๊บบวกสอง ไปไปย่อยครับ ไปกี่ skill อ่ะเดี๋ยวผมตัดตอนที่อันนั้นแล้วกันเดี๋ยวมันนานครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่บวกเสร็จเลยแล้วกันเนาะจะได้ไปดูตอนย่อยเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้ทำการ ตีบวก skill เพื่อมาทำการย่อยแล้วครับ พวก skill บวกสองนะบาง skill มันต้องบวกประมาณสองสามรอบเลยนะ เอออันนี้ผมก็ยังเหลือ skill อยู่นะครับ คือตีงบประมาณถ้าแบบใครไม่มี skill ตัวนี้ค่าตีบวกผมตีประมาณสัก เอ็ม หนึ่งแล้วกัน นะครับ ต้นทุนอยู่ประมาณ เอ็ม หนึ่ง นะอันนี้ เอามาดูว่า หนึ่ง เอ็ม นะครับ จะ ได้อะไรคุ้มไหมนะครับ ถ้าได้วิญญาณสัก power มาสัก อ่าห้าอัน ตีห้าอันเนี่ยกำไรเลย เออต่ำๆคือ power นะ สปีหนึ่งอันก็กำไรละ โอ้โห ขอบคุณครับ เปิดมาสวย เอ็ม หนึ่ง นะกำไรไอ้ต้นทุนตรงนี้ ไปต่อ เฮ้ย มาแล้วหนึ่งครับ ถ้า power ห้าอันพอนะ ห้าอันคุ้ม ห้าอันกำไร เออ มาดูว่ากำไรหรือขาดทุน เฮ้ยไฮมันสองสามหมื่นเองปะ ไม่เป็นไรแต่ว่าผมว่ามันมันก็ก็ได้อยู่นะ สำหรับใครที่แบบ login <laughs> บางอันก็ได้จาก login ใช่ไหมล่ะ อ๋อย่อยไปครับประมาณสี่สิบ skill ครับบวกสอง ประมาณ เอ็ม หนึ่งอ่ะ อืม <laughs> ผมว่าได้เริ่มได้กลิ่นแล้วป่ะ คุ้มเหลือเจ๊งกันอ่ะ อืม ว่าได้กลิ่นคุ้มเหรือได้กลิ่นเจ๊งอ่ะมาดิ แน่ๆนะอันทัดมาสักอันนี่กรี๊ดเลยนะ เอ้ย ไม่มี regen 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 ไม่มาสเปรย์อะ อุ้ยอ่ะ unique unique นะ unique เยอะ เอ้ย เอ้ย normal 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 จริงๆก็ประมาณเท่าไหร่วะผมต้องดูก่อน unique power มาเดียว เอ้ยจริงผมว่าอันนี้ work อยู่นะเนี่ย normal จริงๆไปทำใบบวกทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ใช่ปะล่ะ แล้วต้องไปย่อยพวกอุ้ย สองครับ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 มาสองแล้วขาดแค่สาม กำ กำไรเลยอะ คือจริงนะมองแบบอีกมุมหนึ่งนะมองแบบว่าเอ้ย เราได้พวกเนี้ยไป ทำใบบวกเงี้ยผมว่ามันคุ้ม เออถ้าเรามองแบบว่าเรามีทุนแบบเหลือๆแบบ เรียกอะไรอะ เงินแบบ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเอามาย่อยอย่างเงี้ยไหมก็ได้ผมว่า คือมันต้องมีสักครั้งอะที่ได้ legend กับ untouch เออถ้าเราแบบ ไม่ได้รีบ ขาย เอ็ม อะไรเงี้ยมาขายเงินอะไรเงี้ยขายเงิน ก็ได้นะผมว่าเอาไว้ทำใบตีบวกเพราะว่ายังไงครับอนาคตเซตมันมาอยู่แล้ว พวกเซตพวกอะไรของต่างๆในเกมมาอยู่แล้ว แล้วช่วงนั้นมันจะเป็นราคาที่ขึ้นใช่ไหมล่ะพอราคาของมันขึ้นปุ๊บเนี่ยใบบวกก็ขึ้นคนมาหา ตีบวกบางทีก็ ซื้อใบบวก เออ แน่ๆ unit ได้กำไรอยู่แล้ว unit หมายถึงว่าแบบทำใบบวก unit อะนะ โอ้โหได้สองอัน อืมมันอยู่ที่ดวงจริงๆว่ะครับ แต่ถ้าถามผมผมก็ว่ามันก็ ก็ดีนะมันเอาไว้ทำแบบใบบวกเราอะ เออเอา เอา สรุปได้ power มาสองก็ไม่แย่ สำหรับผมนะไม่แย่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้คุ้มทุนเลยมันก็อาจจะต้องเยอะกว่านี้มันต้องมองอะว่าถ้าถ้าเยอะกว่านี้อาจจะคุ้มไหมอะไรเงี้ย จริงผมก็ไม่ได้ถึงขั้นถ้าถ้าลงทุนสมมติว่าลงทุนอันนี้นะใบบวกแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เออมันไม่ถึง เอ็ม หรอก <laughs> ได้ power มาสองอันเดี๋ยวเรามาดูราคาดีกว่า ครับ ปึ๊บ โอ้ยสองหมื่น unit ได้อยู่ unit กับ high ปะ high สี่หมื่นเรามีอะไรบ้าง เรามีเราได้อะไรบ้างเมื่อกี้ ได้ high high สองอัน high ประมาณ สี่หมื่นนะอ่ะตีห้าหมื่นก็ได้อ่ะแสนหนึ่ง power ประมาณ สองแสนเป็นสี่แสน ห้าแสน อุ้ย มันเป็นเล่นนะ ประมาณหกประมาณห้าแสนกว่าประมาณ มันเกือบหกแสนก็ได้มั้ง ถ้ารวมพวกจิปาถะพวกนี้ถึงไหมไม่รู้อะ จะได้ทำใบบวกคือเอาให้มองอย่างนี้แล้วกัน ผมว่า เราทำใบบวกเนี่ย คือมันมันคุ้มเว้ยถ้าทำใบบวกเออ หมายถึงแบบอย่างที่บอกอะถ้าสมมติว่าอนาคตมันมีของใหม่เข้ามาคนนี่ไปเล่นอย่างเงี้ยเซตอย่างเงี้ย พอช่วงนี้เดี๋ยวจะมีเซตใหม่ๆเข้ามาครับแล้วก็เป็นทางด้านของ อ่าตัวอะไรนะ มีทั้งเซตมีทั้ง แฟชั่นใหม่เออบางทีเป็นแฟชั่นเป็น ของใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีคนต้องการใบบวกไป ตีบวกครับอะไรเงี้ย ใช่ไหมเราก็มี unit เรามี power หนึ่งอัน เนี่ย regen อันนี้ก็ไปย่อยอันนี้ย่อยอีกกันหนึ่งนะย่อยย่อยพวกชุดนะครับ สองชิ้นนี้จะย่อยพวกชุดนะอันนี้จะเป็นย่อย skill ครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรามองภาครวมอ่ะเออก็ ก็คุ้มแหละ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครอยากจะลอง ทำใบบวกใครอยากจะลอง ย่อย skill อย่างเงี้ยก็ลองดูได้ครับผมว่าส่วนมากมันก็ ถ้าจะให้คุ้มเลยมันก็คงไม่คุ้มหรอก <laughs> เอาแบบ คือแต่ถ้าในกรณีเยอะแล้วเราเปิดได้ไอ้ power speed อะไรเงี้ยผมว่ามันคุ้มแต่ว่าเออถ้าถ้าเราทำเป็นแบบน้อยๆเงี้ยเรามาย่อยน้อยๆบางที ถ้าดวงมันไม่ได้มันคือไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันประกอบการตัดสินใจของทุกคนดูนะครับว่า ดวงคุณดีไม่ดีถ้าดวงคุณดีคุณก็ได้เยอะแต่ถ้าดวงไม่ดีก็คิดซะว่าเราเอาเก็บมาทำใบบวกแล้วกันนะครับ อ่าเพราะว่าในอนาคตยังไง ของใหม่ๆมาต้องใช้ใบบวกแล้วถ้าเราไม่ขายเราก็ตีเองก็ได้อย่างเงี้ยเหมือนสมมติพวกของพวกเนี้ยผมก็ยังแต่ต้องอัปเกรดขึ้นไปใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะ ก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะย่อยนะแต่ว่าถ้าใครมาย่อยขาย skill ก็เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ท่านตัดสินใจเองแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม